ผู้ใดมีหยังกินกันแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเช้า ข้าวเว็น แต่ละมื้อนี่ คิดหาแต่แนวกินเนาะครับเนาะ ยากแฮง บางเทื่อ กินหยังแล้วก็แล้ว จักสิกินอิหยังดีบางเทื่อ คิดไปคิดมา โอ้ หากินได้ยากบ่พะนะ เป็นปลา ปลานี่ครับผม ปลาดุก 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 ปลาดุกนา ปลาดุกน้อย นี่นะครับผม แกงอ่อม โอ้ย แกงส้ม น่าสิเป็นแม่เฒ่าเพิ่นแกงให้ครับ แซ่บอยู่ครับ มีใบม่วงหลายๆ คำใหญ่ๆ พี่น้อง คันว่าไอ้เป็นปลาค่อน้อยๆ นี่ กับปลาดุกตัวน้อยๆ นี่ พี่น้องสิพากันเฮ็ดแบบใดกินกันครับผม แนะนำมาให้ฟังแหน่นะพี่น้องเอ้ย แซ่บ คือสิแซ่บนะ ผมสิได้ลองเฮ็ดเบิ่งเมนูใหม่เบิ่งครับผม อื้อหือ ไข่ครับ เป็นไข่ ไข่ไก่ครับผม ไข่ไก่ ไข่ไก่ ผัดสามรส รวมกันเลย สามรสก็คือ หวาน เผ็ด เปรี้ยวหวาน นี่ แซ่บทุกเมนูครับผม เมนูบ้านๆ ครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม เฮาบ่จำเป็นต้องกินอาหารหรูหยังก็แค่กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินครับผม เอาแค่เพื่อพอได้มีแฮงเฮ็ดงานต่อไปนะพี่น้องเนาะ คันบ่กินกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องครับผม คันบ่กินมันก็เมื่อยลอยไปเลยตัวครับผม มันเฮ็ดงานบ่ได้ มันต้องเติม คือต้นไม้ คือต้นไม้บ่ได้รดน้ำนะครับผม คันบ่ได้รดน้ำมันก็ขาดสารอาหารครับ บางต้นก็เหี่ยวเฉาตายไปเลย อาหารบ้านๆ ครับผม กินแบบบ้านๆ ครับ นี่เห็นบ่ อุ้ย รวมกันเลยครับผม มา มา พี่น้องมา นี่ แซ่บๆ นำกัน พี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม แซ่บๆๆ เดี๋ยวออกไปท่งไปหาเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครับผม เพื่อเขาไล่หนูไล่หยังกันครับ พี่น้อง อ้าว ครับผม อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกท่านครับผม สุขภาพแข็งแรงครับผม เฮงๆ รวยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนำเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้มีแฮงในการเฮ็ดงานต่อไปครับผม เพื่อที่จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง